สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายสมัยสิพาปลูกบักเขือเทศเด้อค่ะ หลังจากที่กาแล้วได้เบี้ยมาแล้วค่ะ เอาออกจากถุงบัดทีนี้ก็สิมาเปลี่ยนเป็นกระถางค่ะ นี่ค่ะ กระถางเตรียมไว้ละ พร้อมทั้งผสมดินปลูก ดินปลูกกะผสมปุ๋ยไว้ละค่ะ มื้อนี้สิปลูกจัก15กระถางเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อุปกรณ์เรียบร้อยค่ะ เตรียมปลูกได้ค่ะ มาเบิ่งการปลูกของยายสมัยเด้อค่ะ นี่ค่ะ ดินก็ผสมไว้แล้วค่ะ ชมไปตามๆกันนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็สิมีเสียงไก่เสียงหยังตามธรรมชาติเนี่ยเด้อค่ะ ก่อนอื่นก็เอาดินใส่กระถางค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สิปลูกสองต้นต่อกระถางเด้อค่ะ เผื่อเขาตายต้นหนึ่งก็ยังเหลือต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลังจากปลูกแล้ว ได้15กระถางแล้วก็จะรดน้ำค่ะ เอาพักไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ นี่ค่ะ กดลงจักหน่อยเพื่อบ่ให้ต้นเขาโยกจ้ะ ได้ละค่ะ กระถางหนึ่งจ้ะ แต่ต้นเพิ่นยังอ่อนแน่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ พอเขาแข็งแรงแล้วก็สิเอาออกจากกระถางใหญ่ ก็จะไปลงปลูกอยู่นาค่ะ นาที่เฮ็ดไว้นั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ ต้นละสองค่ะ กั้นใต้อันหนึ่งค่ะ เพื่อเพิ่นรอด กระถางละสองต้นค่ะ ก็ค่อยๆทำไปจ้า เทศเป็นพืชเศรษฐกิจเด้อค่ะ แม่นปลูกเท่าใดก็บ่พอขายค่ะ เพราะว่าแม่ค้าตำส้มเพิ่นซื้อดีค่ะ เหมียวไป ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา เหมียว ไป ถ้าแถวบ้านพอปลูกได้ผลผลิตแล้ว แม่ค้าตำส้มเพิ่นสิเข้ามาซื้ออยู่สวนเลยค่ะ สิขายดีแฮงค่ะ แต่ต้องใช้เวลาในการปลูกการดูแลก่อนจั่งผลผลิตสิเกิดค่ะ ปลูกด้วยการบ่ใส่ยาฆ่าแมลงเด้อค่ะ การดูแลก็สิบ่ลงยาฆ่าแมลงค่ะ ถ้าเขาเป็นหน่วยหลายๆ ก็สิใส่ถุงห่อแทนค่ะพี่น้อง วิธีปลูกนะคะ ก็สิหนวกหูเสียงไก่แหน่เด้อค่ะจักหน่อยเพราะว่ามีแต่ไก่ค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเสียงธรรมชาติแหน่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้ป้านะคะ หลังจากปลูกแล้วก็สิรดน้ำไว้ค่ะ รดน้ำไว้ก็สิเอาไว้ในฮ่มไม้ค่ะ ไว้ในฮ่มม่วงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง พอหลังจากเขาใหญ่จักหน่อย ก็จะได้เอาไปลงนาค่ะ พอรากเขาแข็งแรงค่ะ ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ